ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่การประชุมประจำปี 2567 ครับของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยา วันที่ 27 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ โรงแรมดีโฮเทลจังหวัดพะเยานะครับก็ขอกราบเรียนนะครับท่านประธานที่ปรึกษาท่านประธานกิตติมศักดิ์ท่านประธานจังหวัดคณะกรรมการบริหาร สภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยาที่เคารพ ทุกท่านครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความสำคัญวันหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมสภาอุตสาหกรรม จังหวัดพะเยาครับที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายต่างๆที่ได้ทำมาในรอบ1ปีและที่สำคัญก็คือก็จะมีการพูดถึงนโยบายต่างๆนะครับจากทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งจะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจหลายหัวข้อด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือนโยบายสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับมีเป้าหมายหลักก็คือ 1 FTI นะครับมี3เป้าหมายด้วยกันก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมไทยครับ 2. การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะครับ 3. การพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนนะครับส่วน นโยบายคุณภาพนั้นขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยให้บรรลุตามเป้าหมายและความพึงพอใจของผู้รับบริการ ด้วยการพัฒนาระบบงานและบุคลากรนะครับให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง นโยบายสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็คือสร้างความร่วมมือและเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม ส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมในภาคอุตสาหกรรมส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของไทยให้ยั่งยืน นโยบายขับเคลื่อน อุตสาหกรรมไทยในวาระ 2567 ถึง 2569 นั้นภายใต้ One FTI นั่นเองซึ่งจะมีการมุ่งการพัฒนาอุตสาหกรรมเดิมนะครับและเป็นการสร้างอุตสาหกรรมใหม่หรือว่าใช้ นวัตกรรมใหม่เข้ามาเชื่อมโยงและให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ Next Gen Industry นั่นเองนะครับนโยบายสภาอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีเรื่องของเป็นการสร้างประสิทธิภาพโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลาง 4 ด้านดังนี้ครับส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมไทยให้มีความสามารถในการแข่งขันในระดับสากลนะครับ เป็นตัวแทนของภาคเอกชนในการนำเสนอข้อคิดเห็นต่างๆเสนอแนะต่อภาครัฐครับสร้างความร่วมมือและเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมด้วยกัน 4. ให้ บริการข้อมูลคำปรึกษา ต่อมาครับก็จะเป็นภารกิจต่างๆของจังหวัดพะเยาครับในปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมานี้นะครับก็จะเป็นการ ทำงานนะครับร่วมกันระหว่างประธานจังหวัดและก็คณะกรรมการบริหารทุกท่านท่านประธานที่ปรึกษาทุกท่านท่านประธานอาวุโสหรือประธานกิตติมศักดิ์ทุกท่านนะครับที่ขับเคลื่อนร่วมกันด้วยความเข้มแข็งนะครับ เราจะเป็นการรับนโยบายครับจาก สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับนโยบายจากสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือนโยบายจากสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือตอนบน2เชียงรายพะเยาแพร่น่านครับอันนี้คือเป็นหน่วยงานที่เราจะต้องเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารและทำตามนโยบายนะครับ หน้าที่ของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยาของเราก็จะเป็นการส่งข้อมูลข่าวสารทุกมิติไม่ว่าจะเป็นข่าวสารระดับประเทศข่าวสารระดับกระทรวงข่าวสารระดับภูมิภาคครับเพื่อส่งมาอย่างพี่น้องประชาชนนะครับที่ทำกิจการต่างๆก็จะได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับข่าวสารที่ทันสมัยและสามารถที่จะนำไปใช้เป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ในธุรกิจของตัวเองได้ครับ และก็ในส่วนของระดับจังหวัดเนี่ยนะครับที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยาได้เข้าร่วมนะครับก็คือการเข้าร่วมประชุมกับทางภาครัฐระดับจังหวัดเช่นการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดประจำเดือนการประชุมขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจต่างๆที่จะเกิดขึ้นตามวาระไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำสั่งต่างๆนะครับที่รับแต่งตั้งมาแล้วก็จะร่วมประชุมกันตามที่ทางราชการกำหนดให้นะครับอันที่สองครับ รับนโยบายจากผู้ว่าราชการนะครับเพื่อประสานงานและก็แจ้งให้กับเพื่อนสมาชิกต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับ3ครับเรื่องหัวหน้าส่วนราชการครับที่เป็นตัวแทนกระทรวงทบวงกรมนะครับที่มีการเชื่อมโยงติดต่อกับเราเราก็จะมีการประชุมหารือกันและส่วนใดที่เกี่ยวข้องกับ เพื่อนสมาชิกเราก็นำมาชี้แจงนะครับ ต่อมาครับเป็น คณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนะครับหัวหน้าส่วนราชการ จังหวัดนะครับเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในท้องถิ่นของเรานะครับ และในส่วนนี้นะครับทาง สภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยานะครับก็ได้มีการสนับสนุนกิจการต่างๆของโรงงานอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นใหม่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ และก็ดูแลพี่น้อง SME เพื่อก้าวมาสู่นักอุตสาหกรรมนะครับช่วยเหลือให้เข้าถึงแหล่งทุนองค์ความรู้นวัตกรรมที่ทันสมัยครับและมีความสามารถที่จะขับเคลื่อนธุรกิจและก็เป็นที่พึ่งตัวเองได้นะครับเป็นตัวแทนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในการชี้แจงข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ เกิดขึ้นในพื้นที่ครับต้องขอขอบคุณครับการทำงานต่างๆนะครับถ้าหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆเราแล้วคงจะไม่สามารถดำเนินงานมาได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงและก็กราบเรียนนะครับมายังเพื่อนสมาชิกครับในการประชุม สภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยานะครับ ประจำปี 2567 ครับ ณ โรงแรมดีโฮเทลวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ เวลา 13 นาฬิกาครับ ท่านใดนะครับมีความประสงค์นะครับที่จะให้ทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยาได้รับใช้ท่าน ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพยิ่งครับ